เอ้า โอเค พักก่อนยี่สิบห้าล้านไม่ขาย เอาวะ เอาวะ เอาวะไอ้ฟุกมือทองเว้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลั่นไลค์และวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกมนี่ครับผม ro Origin นะครับผมนี่คำถามเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นว่าจานตีให้น้องๆหนูๆดูไปหน่อยบวกสิบห้ามันมีจริงหรือเปล่าโอ้โหดูครับสองเหมืองหนึ่งเหมืองหนึ่งไฮอ๋อแล้วก่อนหน้านี้ไป drop การเหมืองมาด้วยนะครับอีกหนึ่งใบมันก็จะตึงเกินไปไหมอ่ะเฮ้ยนะครับผมเหมืองแตกรายใจจริงๆจังอ่ะต่อเลยดีกว่านะครับผมพี่ๆน้องๆก็เลยบอกว่าจานตีให้เด็กมันดูหน่อยบวกสิบห้าหน่อยตีให้เด็กมันดูหน่อยนู่นนี่นั่นถึงเวลาต้องสั่งสอนอาวุธชิ้นนี้แล้วนะครับผมก็เลยก็ต้องบอกว่าวันนี้มาถึงแล้วครับในรายการของเราเศษตังหลังตู้เย็นเราจะเอานะครับผมทรัพยากรทั้งหมดของเรามาโถมอาวุธให้ถึงบวกสิบห้ากันไปเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าหนึ่งคลิกอ่ะผมลองประเมินไว้แล้วนะครับหนึ่งคลิกเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ไม่มีการแตกมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยจะแปดร้อยบาทสิบครั้งถ้าเตรียมมาก็ประมาณ แปดพัน พูดง่ายๆคลิปเนี่ยผมเตรียมมาหมื่น ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็ไปกันเลยครับ รู้ไหมทำไมยังไม่ไป เพราะว่าคุณยังไม่ได้ อ้าวกดแล้วก็ไปกันเลยเอาละมาหลายๆคนบอกให้ผมใช้สูตรเอ่อคุณจุงนะเออที่ว่าแบบใช้ช่างจากต่างชาติมาตีให้นะครับแต่ผมมั่นใจในช่างฝีมือของประเทศไทยไงผมก็เลยแบบขออนุญาต เนี่ยใช้ช่างไทยจัดใช้ทั้งหมดสองร้อยก้อนนะครับผมถ้าเราพร้อมแล้วก็จัดไปครับอันนี้คือช็อตแรกตีวัดใจเลยสิบเอ็ดขึ้นที่สอง no สูตร no care เพราะฉะนั้นแล้วตีสดตี pure ตีเช็คไลน์ก่อนว่าวันนี้เจ็ดร้อยบาทเอาไปก่อนเลยว่าวันนี้ตื่นหรือยังเออถามช่างตีก่อนวันนี้ feel มันประมาณไหนให้พี่ดูหน่อยซิ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ช่างบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยหนูคนมันตีเยอะคนมันต่อแถวไงคนมันแย่งกันตีไม่ต่อแถวไงเอออย่างนี้ดีกว่าผมมาแบบกระซิบข้างหูช่างเลยผมอยากบวกสิบห้าให้เด็กๆมันดูอุ้ยหัวขาดอุ้ยบักเอาเลยจังหวะนี้แหละไป บักหัวขาด เป็นลางเราไปแนวไสยศาสตร์ซะแล้วไปแนวครูหัวขาดซะแล้วครูขาดแก้วซะแล้วเมื่อกี้มันเป็นลางบอกเราว่าถ้าตีไปเนี่ยแตกแน่นอนโดยพันห้าแล้วครับตอนนี้พันห้าน้องว่าไงสองคลิกแล้วไปหย่องนะครับผมผมบอกเลยว่า ro Origin เนี่ยมอบความสนุกสนานให้กับคุณมากมายทำให้คุณจินตนาการและวาดฝันไปอย่างไกลรับจากวันแรกจนถึงวันนี้นี่ครับผมตัวละครผมก็ก้าวหน้ามาถึงไกลแล้ววันนี้ผมจะมาสั่งสอน ถ้าบวกสิบห้ามันง่ายขนาดนั้นมันก็คงไม่ใช่เกม อาร์ โอ ละมั้งเอาเดี๋ยวมาพร้อมอยากจะตีอย่างอื่นล่อนะแต่ว่าก็บวกสูงหมดแล้วก็ลองซัดบวกสิบห้ากันไปต่อสิบสองขึ้นสิบสามครับจ้องตาผม ใช้เนตร แห่งอูจิวะจ้องเข้ามา ไปครับ สองพันสองอย่าไปหยอก ไปต่อครับ กดคลิกสลับสามที ไปครับ สิบหกเปอร์นะเว้ยไม่ใช่สองเปอร์อีกที หลอกว่าจะใช้แต่ไม่ใช่ไป สิบสามมาแล้วครับอีกแค่สองบวกเท่านั้นอีกแค่สองบวกเท่านั้นผมก็จะบวกสิบห้าอันนี้ต้องใช้กันแตกไหมเนี่ย เอ้า เอ้า ลั่น <laughs> ว้าว ตกใจหมดเลยเกือบแตกลั่นนะเด้น้องๆไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งลั่นเว้ยอยู่ๆแม่งก็แบบบึดบัดบึดบัดลั่นไปเองก็มือพี่ลั่นไปเองต่อเนื่องนะรอบนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่อ่าเจ็ดร้อยแหละแต่ผมว่าน่าจะประมาณเก้าร้อยพร้อมกันแตกอีกสิบเม็ดนะผมว่าเกินนี่คิดกันเป็นพันหลอกว่าจะใช้เราไม่ใช้เราใช้ไป ขอบคุณครับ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  แพ็คหนึ่งอะต้องเด้งแพ็คต้องเด้งตีหน้าขึ้นมาเลยอะว่าแบบสิบห้าอยู่ข้างหน้าแล้วน้องจ้าน้องจ้า อ๋อเข้มว่ะรอบนี้พันสามพันสี่มีเอาวะเอาวะเอาวะไอ้ฟุกมือทองเว้ยมันก็จะเกินไปหรือเปล่า สิบห้าไปน้องรักคือคือบอกเลยว่า damage ขึ้นมาแบบบึ้มบั้มอยู่เหมือนกันนะ สิบห้าไปหลอกว่าจะไม่ใช้แต่สุดท้ายใช้ไป ขอบคุณครับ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 ไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องเชียร์ครับยี่สิบห้าล้านไม่ขายอันนี้แพงกว่าแลมโบอีกครับผมบอกไว้นะเนี่ยมือผมเนี่ยโอ้โห ไม่อยากแอคเลยแล้วของเตรียมมาเหลือเด้ยาเก่งเกิน สุดในรุ่นทะลุขีดจำกัดคือมันหมดแล้วว่ามันไม่ให้ผมตีแล้วเกมมันสุดแค่นี้อ๋อนี่ผมมาถึงขีดจำกัดของเกมแล้วครับ โอ้ผมมายืนอยู่จุดนี้ได้ไงเนี่ย โยนเงินผมบอกเลยนะครับถ้าอยากดูคอนเทนต์เศษตังค์หลังตู้เย็นมันๆแบบนี้ก็อย่าลืม ถูกต้องครับผมกราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะที่กดไลค์ให้กับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ร่วมเป็นสักขีพยานบอกเลยไม่ต้องถึงมือช่างจีนช่างไทยนี่แหละของดีถ้าตึงขนาดนั้นนะอยากจะตามมาโชว์ฝีมืออย่าพิมพ์อย่างเดียวจานครับไหนไม่เห็นจานใส่บวกสิบห้าเลยตามมาเลยมึงโหลดเข้ามาแล้วมาพิมพ์ในเกมนี่มาบอกกูใกล้ๆนี่เนี่ยว่าจานครับเนี่ยบวกสิบห้าสักทีนี่จะได้สอนเข้าใจไหมเออช่องทาง Download นะครับฝากไว้ด้วยใน PC นะครับผม Google Play นะครับ iOS Store แล้วก็ Huawei Appgallery นะครับ Oppo App Market นะครับผมดาวน์โหลดได้ทุกช่องทางเชยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ใส่ Code นะครับ Code ที่แล้วขอบคุณมากเลยนะครับผมมีจำนวนจำกัดและ Code นี้ก็เป็น Code ใหม่นะครับที่พี่ๆสามารถกรอกไปเพื่อรับของรางวัลได้เลยนะครับผมนี่เลยนักลาดไลท์นะครับผม เอ ยู จี นะตามหน้าจอขึ้นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับหรือว่าไปก๊อปใต้ description เลยก็ได้นะครับไหนๆผมเตรียมของมาแล้วอ่ะผมเป็นสายที่แบบแบกของมาจะพากลับก็ไม่ใช่นี่ครับผมงั้นก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะแลกมาเป็นหินโอลิไฮห้าสิบก้อนเรียกได้ว่าตึงตึงผมไม่อยากพากลับบ้านเลย ก็คงต้อง ใส่หมดใจอยู่แล้วเด้ อาร์ โอ เกมที่เรารัก ไปครับตีประดับเพิ่มซะหน่อยดีกว่าไหนๆมันก็บวกสิบห้าแล้วมาเลยครับผมตีโอลีนนี่ว่ะโอลีนสองรูอันนี้น่าจะต้องใส่กันแตกด้วยใช่ไหม Weapon Legendary เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันสิบแปดเปอร์มันเท่ากันกับเราขึ้นบวกสิบห้าเลยนี่หว่า อ่ะ ไปครับ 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 โอเคพักก่อน สามคลิก สามคลิกแบบกิ๊บคลิป
สวมใส่เองก็ต้องผ่านการขัดเกลา
รับทราบครับพี่ชายโชว์ฝีมือช่างไทยหน่อยได้ไหมครับช่างไทยบ้านเราอ่ะเอาหน่อยเว้ยช่างไทยเว้ยช่างไทย
มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน
ไป โอ้เสียงระฆังดังตึงเลยอะเหมือนเหมือนว่าปรับดึงสติกูแบบตึงตื่นแล้วฟุกตื่นแล้วฟุกผมของนี้อีกสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดเชียร์ช่างไทยเว้ยเริ่มแปลกๆแล้วไอ้ของแถมเนี่ยแปลกทุกทีคือเวลามีของแถมเมื่อไหร่เนี่ยใครก็ชอบของฟรีใช่ไหมแต่ของแถมเนี่ย ยับทุกทีไป กูเจ๊งก็ของแถม กูจะกลับอย่างอาชาเลยเมื่อกี้โอ้โหตอนนี้กลับอย่างแบบพาราเลยอ่ะโอเคครับผมสรุปว่าของแถมของเราเนี่ยก็กลายเป็นขี้ไปแล้วครับไม่ขึ้นเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมผมรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งผมต้องได้ใส่บวกสิบห้าทั้งตัวอยู่แล้วเราไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาเรียกว่าเล่นน้อยๆแต่ว่าเล่นยาวๆเข้าใจปะและสำหรับเพื่อนๆนี่ครับที่อยากจะดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ฝากช่องทางดาวน์โหลด Official ทั้ง ห้า ช่องทางไว้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกๆคนด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ารับรองว่าเราจะมาหวดอะไรแบบมันๆอีกแน่นอนนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับผมเฮ้ย ดูจนจบเลยนะเราอะ เนี่ยยิ้มฟันเหลืองเลย อย่าลืมกด subscribe เจอกันสวัสดีครับ